แล้วครับก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว skin ใหม่ของวีรานั่นคือ Sakura Fubuki Veera นี่ครับเพื่อเป็นการไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยยังไงเพื่อนมาแล้วเว้ย มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะอ๋อยังไงแทงใครก่อนนายแทงใครก่อนนาย เฮ้ยกระพือไปดิเฮ้ยเพื่อน เอาไปดิโบกไงล่ะมึงนี่สลังไฮโย เฮ้ยอันตีไม่ติดตัวเอ้ยเคลียร์ก่อนไปก่อนนะเคลียร์ก่อนไปก่อนเลยนะสำหรับ TMC ฮะไปแล้ว ตายฮะเอา dark ดิเฮ้ยตี dark ต่อ ไปฮะอุ้ย อุ้ยเหี้ยโอ้โหโดนลัด dark สัตว์ใครตบ surprise motherfucker อุ้ยเอ้าโอ้โห ulti หนึ่งผิดทางอะดิ โธ่เอ้ยเสียระบบเลย บุบบ ถึงสวรรค์ชั้น7เอ้ยจะตายจะตายอย่าไปเลยเพื่อนใครจะเอาก็เอากูไม่อยู่แล้วกูไปแล้ว ไอ้อุ้ยไอ้เอาว่าถึงป้อมครับทีนี้นึกว่าแข่งดูแข่งกันอยู่จังหวะนี้ล้วงในป้อมเลยฮะทอนจะทอนบรบระวิโคตรแม่มึงลาดกูเสยบอกห้านี่ดูนะดูนะดูนะ ดูนะดูนะ บุบ ไอ้ใครดึงกูเดี๋ยวนั้นไม่ตายนะมึงนะเฮ้ยเอาล็อกเหรออุ้ยล็อกสวยมากเพื่อนบรูบรีบรูบรีบรีบรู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  ไงครับไงครับจังหวะนี้วนกันอยู่ข้างในฮะแล้วโอ้โหอ้อยเก่งมากฮะ ใครมาฮะเอเดนดอร์มาสลังไฮโยฮะเรียบร้อยฮะ เฮ้ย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  วันนี้รอสองเปลี่ยนตอนนี้ผมเป็นเรียวมาอยู่ทางด้าน16นาฬิกา16นาฬิกาอ๋อกูตาย อยู่ตรงนี้ฮะแล้วยังอยู่ฮะยังอยู่ฮะยังอยู่แล้วตายไปฮะโอ้โหไม่รู้ว่ามาสลังไฮโยทันนะตอนนี้เดี๋ยวมาเหรอ อู้อุ้ย อู้สตันเยอะเกิน ฆ่ามันฆ่ามันนั่นคือสิ่งที่ผมต้องการ โดนเยอะเหมือนกันนะสำหรับมันเดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้วมาแล้ว เอ้ยกูมีส่วนร่วมหรือเปล่าเพื่อนตายข้างหลังเพื่อน นั่นแหละ เอ้ยกูไม่ได้ฆ่าเลยใช่ไหมเดินสูงเลยเดินสูงเลย ลาโลกแล้วน้องอุ้ยอีเกาะมันเด้งเวนเอ้ย โอ้โหมัน <laughs> เวทฟ้ากูเกือบตาย มาแล้วหมอนั่นมันจะอันติ อุ้ยใช่เหรอ ชื่อจริงอันนี้ชื่อจริงไปแล้วเพื่อนไปแล้วกูไปแล้วไป เฮ้ย จัดไปเพื่อนจัดไป <laughs> จัดไปเพื่อนสวยตายหมดฮะตายไป2แล้วตอนนี้เหลือ5-3นะจะเอา dark หรือจะเอาป้อมฮะ คีมาพอดีครับสำหรับทีมซีวันนี้ยังไงฮะเดี๋ยว flicker มีแต่ว่ายังไม่ใช้สไลด์ทำไมนี่แน่